หลังจากที่ประตูตรงนี้นะครับ เป็น coming soon อยู่นานหลายวัน วันนี้ทาง map Goal Kick Simulator เนี่ย ได้มีอัปเดตปลดล็อกมาแล้วนะครับ ทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นโลกใหม่นะครับ เป็นโลกที่ 2 แต่ที่ไหนได้นะครับ มันคืออีเวนต์นะครับ Manchester City Stadium นะครับ แต่คิดว่าโลกที่ 2 เนี่ยจะมาในอัปเดตหน้านะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลย ถ้าประตูนั้นไม่ใช่โลกที่ 2 ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ โลกที่ 2 เนี่ย มา Manchester City เข้ามาในอีเวนต์นะครับ หน่วยเงินเนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ หน่วยเงินสีฟ้าฟ้าขาวๆนะครับ จะต้องเก็บเงินใหม่หมดเลย แต่ลูกบอลเนี่ย ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ แต่เงินเนี่ย ไม่น่าจะคูณเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ลูกกระจอกก็ ฟาร์มปกติได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ด้านหลังเนี่ยจะเป็นที่อัปเกรดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตู้สุ่ม มีอยู่ 3 ตู้นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นที่สุ่มลูกกระจอก 2 ฝั่งเลย อยู่ในสนามนะครับ stadium ของแมนเชสเตอร์นะครับ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นตู้สุ่มนะครับ แต่ต้องใช้ Robux ในการสุ่มนะครับ มีอยู่ 4 ตู้เลย บริเวณนี้นะครับที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย คือโซนที่ 1 นะครับ โซนที่ 2 เนี่ยประตูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมได้ปลดล็อกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีที่เปลี่ยน skill ของลูกบอลด้วยนะครับ นี่ ซึ่งไม่จำเป็น ผมบอกเลย ไม่จำเป็น แล้วก็โซนที่ 2 นะครับปลดล็อกเลย 30,000แล้วก็โซนที่ 3 100,000ขึ้นทางไหนเอ่ย นี่ไง โซนที่ 3 ไปปลดล็อก 100,000โซนที่ 4 2 ล้าน เริ่มจะเยอะแล้วนะ ผมเตะถึงไหมนี่ ไม่ถึงว่ะ ต้องแบบเกรดเพิ่มนะครับ อ๋อ นี่ไง ลูกบอลของโลกที่ 1 เนี่ย เอามาใช้ไม่ได้นะครับ มันจะได้เงินน้อย เนี่ย ด้านล่างมันจะมีรูปบอกอยู่นะครับ ว่าลูกบอลลูกไหนใช้โซนไหนนะครับ เนี่ย อันนี้คือของอีเวนต์นะครับ จะเป็นหน่วยเงินนี้เลย สีขาวๆฟ้าๆนะครับ โอเค โอเค เอาเงินถึงแล้วนี่ ฟาร์มเพลินเลย ไป 2 ล้าน แล้วก็โซนต่อไป 75 ล้านครับ สุ่มลูกบอลก่อน 4 ลูก 5 ลูกนะครับ ให้ลูกกระจอกด้วย Epic 0.49% เลย ว้าว นี่ไง กำลังจะพูดเลย <laughs> โอเค โอเค ได้กลองมาครับ ขวดน้ำแกลลอนน้ำ ผมว่ารอบนี้นะครับ 28% มา ชาร์จเลย นี่ไง ดูดิ ดูเงินขึ้นดิ แต่ก็ตัวหลักใช้ลูกบอลอันนี้นะครับ ถังข้าวโพด นี่ ไปเตะ เดี๋ยว อัปเกรดก่อน ไม่ต้องวิ่งมาหลายรอบนะครับ ทางมันไกล ถึงไหมนี่ ถึงอยู่ จาก 11 ล้าน มาเป็น 14 ล้านหรือเปล่า จาก 10 อันได้ประมาณ 3 ล้านนะครับ ลูกหนึ่งประมาณ 3 ล้าน ฟาร์มเลย ฟาร์มยาวๆ 75 ล้าน ไปปลดล็อก ไม่ต้องเตะแล้วพ่อหนุ่ม ปลดล็อกก่อนเลย โซนสุดท้ายแล้วเหรอ350 ล้าน ใช่ป่ะ น่าจะใช่แหละ แล้วก็เอาลูกกระจอกนะครับ มาเตะตรงนี้เลย แล้วก็ผมนะครับเตะ แต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า แปว ไม่ถึง มันต้องยืดระยะนะครับ โอ้ยร่วง โอเค น่าจะถึง น่าจะนะ น่าจะ ไป อัปเกรด วิ่งโคตรไกล ถึงหรือยัง น่าจะถึงแล้วล่ะ โอเค ฟาร์มยาวๆเลย เท่าไหร่นะ 350 ล้าน เอาไม่เข้า ยิง auto เนี่ย มันไม่ 100% เลย โคตรเซ็ง 465 ล้าน 66 ล้านครับ เอาเกิน เกือบจะ 70 ล้านเลย ไป ปลดล็อก โอเค สุดท้ายแล้วใช่ป่ะ เป็นแบบ บ้านพักนักเตะ <laughs> หรูนะ คือแบบโคตรน่าอยู่เลยอะ ไปดูตู้สุ่มหน่อยนะครับ ว่าเท่าไหร่ ตู้ที่3สุ่มครั้งละ 20 ล้านครับ จัดปุย ทีแรกเนี่ย ขอสัก อ่ะ อีพิก 11% อ่ะ ถือว่าไม่เกลือ ปัดโทได้หม้อมา 62% เอามาทำพื้อ กี่เปอร์เซ็นต์อะ 12% 13% โอเค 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 11% ดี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  ดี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  อ๋อ ของชอบเลย Very good หนึ่งครั้งสุดท้าย ขอลำโพงยังไม่เคยได้เลย 12% นี่ไง โอเค มาก็ดี เราวิ่งอย่างไกลเลยพ่อหนุ่ม 1,200 ล้านได้ปะ เกือบนะ เกือบจะ200 ล้าน เอาไปพอ200 ล้านพอดีเลย มาสุ่มตู้นี้นะครับ จัดเต็มเลยนะ จัดเต็มเลย เปิดบูธด้วย ขอแจมๆเลย เอาลบทิ้งไปเลย เอาไว้เฉพาะ 11% นะครับ ขอแจมๆนะ ยาวๆ ดีดีดี เปิดหัวมาดี เฮ้ย ทำไมผมสุ่มมาเยอะแล้วเงินมันไม่ลดเลยวะ <laughs> เนี่ย 1,158 ล้านนะครับ แล้วประเด็นคือ มันได้ 11% โคตรเยอะนะครับ โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่จะชื่อดวงดีอยู่ เอาไปต่อ เงิน 1,225 ล้านเลยนะครับ ยิ่งสุ่มยิ่งเพิ่ม อ๋อลูกกระจอกทำงานดีเกิน มันมาบ่อยจังวะ หนังสือพิมพ์เนี่ย เหลือจะชื่อ อ๋อ ได้แต่หนังสือพิมพ์นะครับ คือแบบ จะเยอะไปไหน เนี่ย มันจะเยอะไปไหนถามจริง เยอะจนกระเป๋าเต็มนะครับ ตอนเริ่มเปิดเนี่ย เริ่มจาก 1,200 ล้านครับ ตอนนี้เหลือ 1,040 ล้าน แต่นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้มาคือแบบ เอาหนังสือพิมพ์มารวมจนได้2ดาวแล้วนะครับ คือมันจะมาเยอะไปไหนนี่ ฮะ มาจนล้นบ้านนะครับ หนังสือพิมพ์เนี่ย อ๋อ2ดาว 2เล่มแล้วนะครับ ลบทิ้งไปนะ ลบทิ้งไป เอาไว้เฉพาะ 0.25 กับ 0.02% ไป ยาวๆ ขี้เกียจมานั่งลบนะครับ สุ่มทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ สักพักใหญ่ๆเลยอะแต่ในข้อความเนี่ย ไม่มีข้อความอะไรเลยอะ เงินเมื่อกี้กำลังจะหมดแล้วนะครับ แต่ตอนที่พูดเนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหนเนี่ย ถ้าข้อความไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่า Legendary ไม่มาใช่ไหม เงินผมสู้ชีวิตจัดอะ <laughs> ขนาดสุ่มเรื่อยๆเลยนะ มันก็ยังสู้ชีวิตกลับขึ้นมาเท่าเดิม อ่ะพอ รอบนี้รอบสุดท้าย เปิดกระเป๋าดูเลย อุ๊ย โอเค ได้มา5อันนะครับ ใส่ไปเลย อย่างแจม แล้วผมก็ถืออันนี้ด้วยไง นี่ โคตรแจ่ม ถือกล้องถ่ายรูปนะครับ แชะ แชะ คร่าวๆนะครับสำหรับอัปเดตนี้เป็นอีเวนต์ Manchester City นะครับ นี่ประตูตรงนี้เลยนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ตู้สุ่มใหม่ โซนใหม่ จะเรียกว่าโลกใหม่ก็ได้นะครับ แต่มันเป็นอีเวนต์อ่ะ มันไม่อยู่ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย